สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับระดาลพัฒดาในรายการ Techsauce for Business รวมเรื่องราวที่ทำให้ผู้บริหารต้องฉุกคิด หากธุรกิจต้องเปลี่ยนเพื่ออนาคต เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าปัจจุบันเราอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน และเผชิญกับสถานการณ์ที่เรียกว่า Digital Disruption ซึ่งมีธุรกิจใหม่เกิดขึ้นมากมายที่พร้อมจะล้มผู้เล่นรายเดิม เราได้เห็นหลายองค์กรเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ปรับแผนกลยุทธ์ใหม่ จัดทัพองค์กรใหม่ เพื่อค้นหา New S-Curve หรือนำเทคโนโลยีที่มีเข้ามาช่วย transform ธุรกิจเดิม อย่างไรก็ตามในองค์กรขนาดใหญ่ที่มีหลายธุรกิจภายใต้กลุ่มธุรกิจใหญ่ อาจจะยังไม่มั่นใจว่าเราจะจัดการบริหารในแต่ละหน่วยงานอย่างไรดี จะพัฒนาต่อยอด หรือถึงเวลาแล้วที่จะต้องค้นหาโมเดลธุรกิจใหม่มาทดแทน ดังนั้น Techsauce for Business ใน episode นี้ เราจะพาไปพูดคุยกันในประเด็นการบริหาร Portfolio ขององค์กร ในการใช้เทคโนโลยีเข้ามาทั้งในแง่ของการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจเดิม และค้นหาธุรกิจใหม่ๆ ที่จะทำให้องค์กรกลายเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากแผนภาพที่แสดงนี้ Techsauce ได้ยกตัวอย่าง Business Model Portfolio ที่พัฒนาโดย Alex Osterwalder และ Yves Pigneur ผู้คิดค้น Business Model Canvas สำหรับธุรกิจ เพื่อชี้ให้เห็นถึงเส้นทางและภาพรวมในการบริหาร Portfolio ของธุรกิจ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 แกนหลักด้วยกัน ได้แก่ Explore กับ Exploit สำหรับการ Explore นั้นเป็นการที่องค์กรได้มีการทดลองเพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่าง ที่จะสามารถกลายเป็นนวัตกรรม ที่จะนำไปต่อยอดเป็น New S-Curve ได้ ซึ่งต้องผ่านการลองผิดลองถูกวนซ้ำมานับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งเหมือนกับการที่หลายองค์กรทุ่มเงินลงทุนในการวิจัยและพัฒนา หรือการตั้งหน่วยงาน Startup แบบ Internal ขึ้นมาเพื่อค้นหาธุรกิจใหม่ โดยเริ่มต้นจากการมีไอเดียที่จะแก้ไขปัญหาทางธุรกิจ พัฒนาสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีฟีเจอร์อย่างน้อยที่สุด ที่สามารถนำมาทดสอบประเมินตลาดได้ หรือที่เรียกว่า Minimum Viable Product หรือ MVP หลังจากนั้นก็จะเป็นการเก็บ feedback เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงจนเข้าสู่ตลาดจริงได้ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งคือการ exploit องค์กรสามารถวิเคราะห์ว่าธุรกิจที่กำลังดำเนินอยู่เดิมนั้น มีโอกาสปรับปรุงเพิ่มเติมได้มากน้อยแค่ไหน จะหา partner เข้ามาร่วม อาทิการลงทุน หรือเข้าซื้อกิจการเสริมทัพ หรือนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยปรับปรุงการดำเนินงานของธุรกิจเดิมภายใน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เรามีหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สามารถบริหารจัดการ Portfolio ทั้งสองแกนได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการเข้าใจแต่ละธุรกิจในเครือของตนเอง รู้ว่าตำแหน่งและทิศทางของตลาดธุรกิจนั้นๆจะเป็นอย่างไร และกล้าที่จะก้าวลองทำสิ่งใหม่ๆ เลือกบุคลากรที่ใช่มานำทีม หลายคนคงคุ้นเคยกับ Ping An Group ธุรกิจบริการทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในจีน และเป็นบริษัทด้านประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นโดยปีเตอร์หม่า ที่ได้ตัดสินใจ transform ตัวเองสู่การเป็น Tech Company ในปี 2018 ด้วยแนวคิดที่ว่าต้องการจะทลายข้อจำกัดของธุรกิจแบบเดิม และหาธุรกิจน่านน้ำใหม่ ที่จะทำให้ Ping An Group เป็นมากกว่าผู้ให้บริการทางด้านการเงินและประกันภัย หากจะถามว่าอะไรคือสิ่งที่จุดประกายให้ปีเตอร์หม่าเห็นว่าอุตสาหกรรมการเงินในอนาคตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำตอบคือวิกฤตการเงินโลกปี 2008 จุดนี้เองที่ทำให้เขาตระหนักถึงความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับบริษัทในอนาคต ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจปรับทิศทางเชิงกลยุทธ์และโมเดลธุรกิจให้มีความยืดหยุ่นที่สุด ผ่านการเปลี่ยนแปลงใน 3 ส่วนหลักดังนี้ 1. เริ่มต้นตั้งแต่การปรับ strategic direction จากการดำเนินงานภายใต้กลยุทธ์ของการเป็นสถาบันการเงินไปสู่การเป็น Tech Company ที่มีขีดความสามารถข้ามอุตสาหกรรมได้ ย้ายจากการมีแค่ระบบนิเวศเดียวไปสู่การดำเนินธุรกิจในหลายระบบนิเวศ ตั้งแต่การเงิน สุขภาพ บริการรถยนต์ อสังหาริมทรัพย์ ตลอดจน Smart City 2. ขณะเดียวกันต้องมีการปรับ Organization Culture หรือวัฒนธรรมองค์กรไปพร้อมกันด้วย โดยต้องคิดและทำอย่าง Startup เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมีความจำเป็นต้องปรับตั้งแต่ผู้บริหาร โดยพวกเขารู้ดีว่าผู้บริหารชุดเดิมต่างก็ไม่มีประสบการณ์ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจ้างผู้บริหารคนนอกที่มีความชำนาญด้านเทคโนโลยี Digital เข้ามาดำรงตำแหน่ง Co-CEO ในที่นี้คือเจสสิก้าถันคู่กับปีเตอร์หมา ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจดั้งเดิมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อมาดูแลธุรกิจด้าน Digital และบริหารงานด้วยวัฒนธรรมองค์กรแบบใหม่ ที่มุ่งเน้นปั้น Startup ในองค์กร หาไอเดียใหม่ๆ และที่สำคัญต้องยอมรับได้กับความล้มเหลว ถือเป็นบทเรียนและมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด 3. ต่อมาอีกส่วนหลักที่มีความสำคัญไม่แพ้กันคือ Brand Image โดยผิงอันไม่มองว่าบริษัทเป็นผู้ให้บริการทางการเงินอีกต่อไป แต่กำลังพัฒนาไปสู่องค์กรที่สามารถพัฒนาทักษะให้ปรับเปลี่ยนได้ รวมถึงสามารถที่จะแก้ไขปัญหาข้ามอุตสาหกรรมได้เช่นกัน โดยผิงอันต้องการที่จะนิยามเส้นทางในอุตสาหกรรมใหม่ และสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำข้ามสายธุรกิจ เช่น บริการรถยนต์ อสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนอุตสาหกรรมบันเทิงก็สามารถทำได้ หลังจากที่ได้มีการปรับทิศทางเชิงกลยุทธ์และโมเดลธุรกิจให้มีความยืดหยุ่น ผ่าน 3 ประเด็นหลักที่ได้อธิบายไปแล้วนั้น ใน episode หน้า Techsauce จะพาไปดูการบริหารจัดการ Portfolio ทั้งในแกนของ Explore และ Exploit ของพิงอันกันต่อ ว่าจะมีการดำเนินงานอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ techsauce.co และ Techsauce Thailand ทุกช่องทาง